ผมอยากจะชวนคุณผู้ฟังมามองดูรอบๆตัวเราในตอนนี้ครับ เทคโนโลยีได้เข้ามาอยู่ในทุกอณูของชีวิตเราไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนในมือ คอมพิวเตอร์ที่เราใช้ทำงาน หรือแม้แต่ เอ ไอ ที่กำลังเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ คำถามคือ เรากำลังใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ แค่เป็นผู้บริโภค หรือเป็นผู้สร้างกันแน่ ในยุคที่ข้อมูลและความรู้ไหลบ่าเข้ามาไม่หยุดหย่อน การที่จะยืนหยัดและเติบโตได้อย่างมั่นคง เราไม่สามารถเป็นแค่ผู้ตามได้อีกต่อไปครับ แต่เราต้องก้าวไปสู่การเป็นผู้สร้าง คือคนที่สามารถใช้เครื่องมือและองค์ความรู้ที่มีอยู่ เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ แก้ไขปัญหา หรือแม้แต่สร้างโอกาสให้กับตัวเองและผู้อื่น
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม
podcast ที่จะเป็นเหมือนเพื่อนร่วมทางที่คอยส่งเสียงกระซิบนำทาง ให้คุณได้สำรวจศักยภาพภายใน และสร้างสรรค์ชีวิตในแบบที่คุณต้องการอย่างแท้จริง ผมบรีสครับ วันนี้ผมจะพาคุณมาเจาะลึก ห้า ทักษะสำคัญ ที่จะเปลี่ยนคุณจากผู้ใช้งานทั่วไป ให้กลายเป็นผู้สร้างที่ทรงพลังได้อย่างไรครับ ในหัวข้อ คุณใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วหรือยัง ห้า ทักษะที่ทำให้คุณเป็นผู้สร้าง เราจะมาสำรวจกันตั้งแต่การลับคมการตัดสินใจ การใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือสร้างสรรค์ การเป็นครูที่ดีที่สุดของตัวเอง ไปจนถึงพลังของการอ่านและการเขียนบันทึกส่วนตัว ถ้าพร้อมแล้วที่จะมาปลดล็อกศักยภาพการเป็นผู้สร้างที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ เรามาเริ่มต้นกันเลยครับ หนึ่ง. พัฒนาทักษะการตัดสินใจ เลือกทางที่ดีที่สุดอย่างมีเหตุผล ทักษะแรกที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้สร้างทุกคน คือทักษะการตัดสินใจ หรือ decision making skills ครับ ในทุกๆวันเราต้องเผชิญกับการตัดสินใจมากมายครับ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างจะกินอะไรดี ไปจนถึงเรื่องใหญ่ ๆ ในชีวิตและการทำงาน เช่น จะเปลี่ยนงานดีไหม จะลงทุนอะไรดี หรือจะเลือกเส้นทางอาชีพแบบไหน คุณภาพชีวิตของเรานั้นขึ้นอยู่กับคุณภาพของการตัดสินใจที่เราทำลงไปในแต่ละช่วงเวลาครับ ผู้สร้างที่ดีไม่ใช่แค่คนที่กล้าตัดสินใจเท่านั้นนะครับ แต่คือคนที่สามารถตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผล โดยใช้ข้อมูลที่มีอยู่ การประเมินความเสี่ยง และการมองการไกล มันคือการเปลี่ยนจากการตัดสินใจแบบตามอารมณ์ หรือเดาสุ่ม มาเป็นการตัดสินใจอย่างรอบคอบและมีแบบแผน เพื่อนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ หนึ่งจุดหนึ่ง กับดักทางจิตวิทยา ทำไมเราถึงตัดสินใจผิดพลาดบ่อยๆ การตัดสินใจของมนุษย์เรานั้นซับซ้อนกว่าที่คิดครับ และบ่อยครั้งที่เราก็ตกหลุมพรางของอคติทางความคิดโดยไม่รู้ตัว เช่น confirmation bias อคติเพื่อยืนยัน เรามักจะมองหาข้อมูลที่สนับสนุนสิ่งที่เราเชื่ออยู่แล้ว และเพิกเฉยข้อมูลที่ขัดแย้ง ทำให้เรามองไม่เห็นทางเลือกอื่น Overconfidence bias อคติจากการมั่นใจเกินไป เราอาจจะมั่นใจในการตัดสินใจของตนเองมากเกินไป ทั้งๆที่มีข้อมูลสนับสนุนไม่เพียงพอ ซึ่งอาจนำไปสู่ความผิดพลาดใหญ่หลวงได้ครับ Sunk cost fallacy ความผิดพลาดของต้นทุนจม เราอาจตัดสินใจทำสิ่งเดิมต่อไป เพียงเพราะเราลงทุนไปกับมันมากแล้ว แม้ว่ามันจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดอีกต่อไปก็ตามครับ การตระหนักรู้ถึงอคติเหล่านี้เป็นก้าวแรกที่สำคัญครับ เพราะเมื่อเรารู้ว่ามีกับดักเหล่านี้อยู่ เราก็จะสามารถหยุดตัวเอง ตั้งคำถามกับความคิดแรก และพยายามมองหามุมมอง หรือข้อมูลที่แตกต่างออกไปได้ครับ หนึ่งจุดสอง คู่มือปฏิบัติการ สาม ขั้นตอนสู่การตัดสินใจที่เฉียบคม เราจะพัฒนาทักษะการตัดสินใจของเราได้อย่างไร ลองทำตาม สาม ขั้นตอนนี้ดูครับ หนึ่ง รวบรวมข้อมูลและประเมินทางเลือก อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจครับ ใช้เวลาในการค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวข้อง การขอคำปรึกษาจากผู้รู้ และการระดมสมองหาทางเลือกให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ ลองสร้างตารางเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของแต่ละทางเลือก เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจน สอง ชั่งน้ำหนักความเสี่ยงและผลกระทบ ทุกการตัดสินใจมีความเสี่ยงและผลกระทบตามมาเสมอครับ ให้เราลองคิดถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แล้วถามตัวเองว่า เราพร้อมที่จะรับมือกับมันได้หรือไม่ ในขณะเดียวกันก็ต้องคิดถึงสถานการณ์ที่ดีที่สุด และสถานการณ์ที่เป็นไปได้มากที่สุดด้วยครับ เพื่อให้การประเมินของเราครอบคลุม สาม ตัดสินใจ ลงมือทำและเรียนรู้ เมื่อรวบรวมข้อมูลและประเมินแล้ว จงตัดสินใจอย่างแน่วแน่ แล้วก็ลงมือทำครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อผลลัพธ์ออกมา ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ให้เราทบทวนและเรียนรู้จากมันเสมอว่า อะไรได้ผลดี อะไรที่ยังต้องปรับปรุง เพื่อให้เราสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นในครั้งต่อไป การตัดสินใจคือการฝึกฝนครับ ยิ่งฝึกบ่อย ยิ่งเก่งขึ้น
เมื่อเราสามารถตัดสินใจได้อย่างเฉียบคมแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะนำเทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือในการสร้างสรรค์สิ่งที่เราตัดสินใจจะสร้างครับ สอง. การใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ใช่แค่ผู้ใช้ แต่เป็นผู้สร้าง กุญแจดอกที่ สอง คือการเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อเทคโนโลยีครับ จากแค่ผู้ใช้งาน ให้กลายเป็นผู้สร้างหรือ creator ในยุคปัจจุบัน เทคโนโลยีไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือที่เราใช้เพื่อความบันเทิง หรือทำงานทั่ว ๆ ไปอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันคือสนามเด็กเล่นที่เต็มไปด้วยโอกาส ที่จะทำให้เราสามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน ขยายขีดความสามารถของตัวเอง และเข้าถึงผู้คนและข้อมูลในระดับที่ไม่เคยเป็นไปได้มาก่อน การเป็นผู้สร้างคือการมี mindset ที่มองว่าเทคโนโลยีเป็นพันธมิตรที่ทรงพลัง ที่จะช่วยให้เราสามารถเปลี่ยนไอเดียให้กลายเป็นความเป็นจริงได้ครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักการตลาด นักเขียน ศิลปิน ครู หรือผู้ประกอบการ การเรียนรู้ที่จะใช้เทคโนโลยีในเชิงสร้างสรรค์ คือพลังวิเศษที่จะทำให้คุณโดดเด่น และสร้างผลกระทบได้อย่างมหาศาลครับ สองจุดหนึ่ง จิตวิทยาเบื้องหลังเครื่องมือดิจิตอลและการเพิ่มพลังสมอง เทคโนโลยีไม่ได้ทำให้เราโง่ลงอย่างที่บางคนกังวลนะครับ แต่ถ้าเราใช้มันอย่างถูกวิธี มันจะสามารถขยายขีดความสามารถทางสมองของเราได้อย่างมหาศาลครับ การเข้าถึงข้อมูลที่ไร้ขีดจำกัด อินเทอร์เน็ตคือห้องสมุดที่ใหญ่ที่สุดในโลก เราสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ได้ทุกที่ทุกเวลา เครื่องมือสร้างสรรค์ที่ทรงพลัง โปรแกรมตัดต่อวิดีโอ ซอฟต์แวร์ออกแบบกราฟิก แพลตฟอร์มเขียนโค้ด หรือแม้แต่ เอ ไอ สำหรับการสร้างสรรค์คอนเทนต์ สิ่งเหล่านี้ทำให้การสร้างผลงานคุณภาพสูง เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นกว่าเดิมมากครับ เครือข่ายความร่วมมือระดับโลก เราสามารถเชื่อมต่อกับผู้เชี่ยวชาญจากทั่วมุมโลก ทำงานร่วมกันในโปรเจกต์ต่างๆ และแบ่งปันไอเดียกันได้อย่างไร้พรมแดน การที่เราจะกลายเป็นผู้สร้างที่เก่งกาจได้นั้น เราต้องมีความเข้าใจว่า เครื่องมือดิจิตอลเหล่านี้สามารถทำอะไรได้บ้าง และจะย้ายมันอย่างไรเพื่อเป้าหมายของเราครับ สองจุดสอง คู่มือปฏิบัติการก้าวสู่การเป็นผู้สร้างด้วยเทคโนโลยี เราจะเปลี่ยนตัวเองจากผู้ใช้เป็นผู้สร้างได้อย่างไร หนึ่ง. เรียนรู้พื้นฐานของเครื่องมือหลัก Master the basics of key tools. ทักษะคอมพิวเตอร์พื้นฐาน การใช้โปรแกรม Microsoft Office หรือ Google Workspace การจัดการไฟล์ การค้นหาข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ ทักษะดิจิทัลเฉพาะทางเช่น การใช้งานโซเชียลมีเดียในเชิงสร้างสรรค์ การตัดต่อวิดีโอหรือภาพเบื้องต้น การสร้างเว็บไซต์หรือบล็อกง่ายๆ อาจจะใช้แพลตฟอร์มสำเร็จรูปอย่าง WordPress หรือ Squarespace ทำความเข้าใจพื้นฐานการทำงานของ เอ ไอ ลองใช้เครื่องมือ เอ ไอ ทั่วไป เช่น ChatGPT หรือ Midjourney เพื่อดูว่ามันสามารถช่วยคุณสร้างสรรค์อะไรได้บ้างครับ สอง. มีโปรเจกต์ส่วนตัว Have a personal project. วิธีที่ดีที่สุดในการเรียนรู้คือการลงมือทำครับ ลองเริ่มทำโปรเจกต์เล็ก ๆ ที่คุณสนใจ เช่น สร้างบล็อก หรือช่อง YouTube เกี่ยวกับสิ่งที่คุณหลงใหล ออกแบบกราฟิกสำหรับโพสต์โซเชียลมีเดียของคุณเอง เรียนรู้การเขียนโค้ดง่าย ๆ เพื่อสร้างแอปพลิเคชันเล็ก ๆ หรือใช้ เอ ไอ เพื่อช่วยเขียนสคริปต์ สร้างภาพ หรือวิเคราะห์ข้อมูลสำหรับโปรเจกต์ของคุณ สาม. อย่ากลัวที่จะทดลองและทำผิดพลาด Don't be afraid to experiment and fail. เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงเร็วมากครับ จงเปิดใจที่จะลองสิ่งใหม่ๆ และเรียนรู้จากข้อผิดพลาด อย่ารอให้สมบูรณ์แบบก่อนแล้วค่อยลงมือทำ แต่จงเรียนรู้ไปพร้อมกับการสร้างสรรค์ สี่. ติดตามเทรนด์และผู้สร้างคนอื่น ๆ Follow trends and other creators. ติดตามข่าวสารเทคโนโลยีใหม่ๆ และเรียนรู้จากผู้สร้างคนอื่น ๆ ที่คุณชื่นชอบว่า พวกเขากำลังใช้เครื่องมือและเทคนิคอะไร ในการสร้างสรรค์ผลงานบ้าง
การจะใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเป็นผู้สร้างได้อย่างแท้จริงนั้น เราต้องไม่หยุดที่จะเรียนรู้ ซึ่งนำมาสู่ทักษะที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งครับ ทักษะการเรียนรู้ด้วยตัวเอง หรือ self-directed learning คุณคือครูที่ดีที่สุด กุญแจดอกที่ สาม คือ ทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเอง หรือ self-directed learning ซึ่งเป็นเหมือนทักษะแม่บท หรือ meta skill ที่ค้ำจุนทุกทักษะอื่น ๆ ไว้ครับ ในอดีต การเรียนรู้มักจะเกิดขึ้นในห้องเรียนหรือจากครูอาจารย์เพียงไม่กี่คน แต่ในโลกปัจจุบัน ความรู้และข้อมูลมีอยู่ทุกหนแห่งครับ ครูที่ดีที่สุดของเราคือตัวเราเอง และห้องเรียนที่ดีที่สุดก็คือโลกทั้งใบ ที่เต็มไปด้วยโอกาสในการเรียนรู้ที่ไร้ขีดจำกัด Self-directed learning คือความสามารถและความตั้งใจ ในการค้นหา ประเมิน จัดการ และนำความรู้มาใช้เพื่อตอบสนองความต้องการและเป้าหมายในการเรียนรู้ของเราเอง โดยไม่จำเป็นต้องมีใครมาบอกหรือสั่ง มันคือการเป็นนักสำรวจที่กระหายความรู้ เป็นผู้กำกับการเรียนรู้ของตัวเอง และเป็นนักวิจารณ์ที่ประเมินคุณภาพของข้อมูลที่เราได้รับ คนที่มีทักษะนี้จะไม่มีวันตกรุ่นครับ เพราะพวกเขามีเครื่องมือที่จะสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ได้ตลอดเวลา ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดก็ตาม สามจุดหนึ่ง จิตวิทยาของแรงจูงใจภายในและความเชี่ยวชาญ การเรียนรู้ด้วยตนเองที่ประสบความสำเร็จ นั้นขับเคลื่อนด้วยแรงจูงใจภายในครับ ซึ่งเป็นแรงจูงใจที่เกิดจากความสนใจ ความอยากรู้อยากเห็น และความปรารถนาที่จะเชี่ยวชาญในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อประโยชน์ของมันเอง ไม่ใช่เพื่อรางวัลภายนอก จิตวิทยาพบว่า เมื่อเรามีแรงจูงใจภายใน เราจะจดจ่อได้ดีขึ้น เราจะสามารถดำดิ่งลงไปในกิจกรรมนั้นๆ และเข้าสู่สภาวะ flow สภาวะที่ลืมเวลา เพราะจดจ่อกับสิ่งที่ทำอย่างเต็มที่ เรียนรู้ได้ลึกซึ้งขึ้น เราไม่ได้แค่จำ แต่พยายามทำความเข้าใจในระดับที่ลึกซึ้งกว่า มีความพากเพียรสูงขึ้น เราจะสามารถยืนหยัดเมื่อเจอกับอุปสรรคได้ดีกว่า มีโอกาสที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญสูงขึ้น เพราะเราจะทุ่มเทเวลาและพลังงานไปกับการเรียนรู้ในเรื่องนั้นๆ อย่างต่อเนื่อง การจุดประกายแรงจูงใจภายในให้กับการเรียนรู้ด้วยตนเอง จึงเป็นหัวใจสำคัญของทักษะนี้ครับ สามจุดสอง คู่มือปฏิบัติการ สี่ เสาหลักของนักเรียนรู้ด้วยตนเองที่มีประสิทธิภาพ เราจะพัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้วยตัวเองได้อย่างไร ลองทำตาม สี่ เสาหลักนี้ดูครับ หนึ่ง กำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ที่ชัดเจน ก่อนจะเริ่มเรียนรู้อะไร ให้ถามตัวเองว่า ฉันต้องการจะเรียนรู้อะไร ทำไมฉันถึงอยากเรียนรู้สิ่งนี้ และฉันจะรู้ได้อย่างไรว่าฉันประสบความสำเร็จแล้ว การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณมีทิศทาง และแรงจูงใจ สอง ค้นหาแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายและน่าเชื่อถือ โลกเต็มไปด้วยแหล่งเรียนรู้ครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์ Coursera edX Skillshare Udemy หนังสือทั้งอีบุ๊กและหนังสือเล่ม บทความหรือบล็อก Medium Harvard Business Review Podcast หรือ YouTube เช่นช่อง Whisper Podcast by Breeze นี่ไงครับ ผู้เชี่ยวชาญหรือ mentor การหาคนที่คุณชื่นชม เพื่อเรียนรู้จากเขาโดยตรง ฝึกฝนการประเมินคุณภาพของข้อมูลและแหล่งที่มาเสมอครับ สาม. สร้างระบบการเรียนรู้ส่วนตัว หนึ่ง. จัดตารางเวลากำหนดเวลาสำหรับการเรียนรู้ในแต่ละวันหรือสัปดาห์ สอง. ใช้เทคนิคจดบันทึกที่มีประสิทธิภาพ เช่น Cornell Notes Mind Maps หรือการจดบันทึกแบบดิจิทัล สาม. ใช้เทคนิคการจำที่ได้ผล เช่น Active Recall Spaced Repetition ที่เราเคยคุยกันไปแล้ว สี่. สรุปและทบทวนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ความรู้ฝังแน่นในความจำระยะยาว สี่. ลงมือทำและนำไปใช้ ความรู้จะไร้ค่าหากไม่ได้นำไปใช้ จงมองหาโอกาสที่จะทดลองสิ่งที่คุณเรียนรู้มาในสถานการณ์จริง ทำโปรเจกต์ส่วนตัว หรือสอนสิ่งที่คุณรู้ให้คนอื่นฟัง การลงมือทำคือส่วนที่ทำให้การเรียนรู้สมบูรณ์และยั่งยืนครับ
หนึ่งในวิธีการเรียนรู้ที่ทรงพลังที่สุด และเป็นรากฐานของการเรียนรู้ด้วยตัวเองมานับพันปี ก็คือการอ่านครับ สี่. การสร้างนิสัยการอ่าน เปิดโลกทัศน์สู่สิ่งใหม่ กุญแจดอกที่ สี่ คือ การสร้างประตูที่จะเปิดเราไปสู่โลกแห่งความรู้และจินตนาการที่ไร้ขีดจำกัดครับ นั่นคือ นิสัยการอ่าน reading habit ในยุคดิจิทัลที่เต็มไปด้วยสิ่งกระตุ้นมากมาย บางคนอาจจะมองว่าการอ่านหนังสือเป็นเรื่องล้าสมัยหรือเสียเวลา แต่ในฐานะนักจิตวิทยา ผมขอยืนยันว่า การอ่านคือหนึ่งในการลงทุนที่ดีที่สุด ที่คุณสามารถทำได้สำหรับตัวเองครับ เพราะมันคือเครื่องมือที่จะขยายโลกทัศน์ของคุณ ให้คุณได้เรียนรู้จากประสบการณ์และความคิดของผู้คนนับพันนับหมื่น ที่เคยมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ลับคมความคิดของคุณ การอ่านช่วยเพิ่มคลังคำศัพท์ พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ และทำให้เรามองเห็นมุมมองที่หลากหลาย สร้างสมาธิและความจดจ่อ ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวน ลดความเครียดและความเหงา การอ่านสามารถพาเราไปสู่โลกอื่น และเป็นเพื่อนคู่คิดที่ดีที่สุดได้ครับ การสร้างนิสัยการอ่านจึงไม่ได้เป็นแค่การอ่านให้จบนะครับ แต่คือการลงทุนในสมองของเราเอง เพื่อให้เราเป็นผู้สร้างที่มีฐานความรู้ที่แข็งแกร่ง และไม่หยุดนิ่งครับ สี่จุดหนึ่ง จิตวิทยาของเรื่องเล่าและการเชื่อมโยงกับประสบการณ์ Breeze สมองของมนุษย์เรานั้นถูกออกแบบมาให้ตอบสนองต่อเรื่องเล่านะครับ เมื่อเราอ่านหนังสือที่เป็นเรื่องราว สมองของเราจะจำลองประสบการณ์นั้นขึ้นมาจริงๆ ทำให้เราสามารถเชื่อมโยงกับตัวละครและสถานการณ์ได้อย่างลึกซึ้ง และเรียนรู้จากมันได้ดีกว่าการอ่านแค่ข้อมูลแห้งๆ นอกจากนี้ การอ่านยังช่วยกระตุ้นการเชื่อมโยงระหว่างความรู้ใหม่ กับความรู้เดิมในสมองของเราด้วยครับ ยิ่งเราอ่านมากเท่าไหร่ สมองของเราก็จะยิ่งมีโครงสร้างที่ซับซ้อนและเชื่อมโยงกันมากขึ้น ทำให้เราสามารถคิดและสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ ได้ง่ายขึ้นครับ สี่จุดสอง คู่มือปฏิบัติการ ห้า เคล็ดลับสร้างนิสัยการอ่านที่ยั่งยืน เราจะสร้างนิสัยการอ่านให้เกิดขึ้นได้อย่างไร ลองใช้ ห้า เคล็ดลับนี้ดูครับ หนึ่ง. เริ่มต้นด้วยสิ่งที่คุณชอบ Start with what you love. อย่าเพิ่งบังคับตัวเองให้อ่านหนังสือวิชาการหนักๆในตอนแรกครับ เริ่มต้นจากแนวที่คุณชอบจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นนิยาย สารคดี ชีวประวัติ หรือหนังสือพัฒนาตัวเอง การเริ่มต้นจากความสนุกจะช่วยสร้างแรงจูงใจ สอง. ตั้งเป้าหมายที่เล็กแต่สม่ำเสมอ Set small but consistent goals. ไม่ต้องเริ่มด้วยการอ่านวันละ ร้อย หน้าครับ ลองเริ่มจากวันละ สิบ นาที วันละ ห้า หน้า หรือก่อนนอน หนึ่ง บทก็พอ ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าปริมาณ สาม. ทำให้การอ่านเป็นเรื่องง่าย Make reading easy. มีหนังสือดีๆ วางอยู่ใกล้ตัวเสมอ ทั้งหนังสือเล่มและอีบุ๊ก สร้างพื้นที่อ่านหนังสือที่สบาย และปราศจากสิ่งรบกวน พกหนังสือติดตัวไปทุกที่ เพื่อจะได้หยิบขึ้นมาอ่านได้เมื่อมีเวลาว่าง สี่. ลองใช้หนังสือเสียง Audio Books ถ้าคุณไม่มีเวลาอ่านจริง ๆ หนังสือเสียงคือทางเลือกที่ยอดเยี่ยมครับ คุณสามารถอ่านในขณะขับรถ ออกกำลังกาย หรือทำงานบ้านได้ ห้า. จดบันทึกและแบ่งปัน Take notes and share. การจดบันทึกสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ หรือการแบ่งปันสิ่งที่คุณประทับใจจากการอ่านให้เพื่อนฟัง หรือเขียนลงโซเชียลมีเดีย จะช่วยให้คุณจดจำเนื้อหาได้ดีขึ้น และยังสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นอีกด้วยครับ
เมื่อเราอ่านเพื่อรับข้อมูลเข้าแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะจัดระเบียบ และตกผลึกความคิดเหล่านั้น ด้วยทักษะสุดท้ายที่ทรงพลังอย่างยิ่งครับ การเขียน journaling ทักษะที่ช่วยจัดระเบียบความคิด กุญแจดอกสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำให้กับผู้สร้างทุกคนคือ การเขียน journaling หรือการบันทึกเรื่องราวในแต่ละวันครับ ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย และข้อมูลจำนวนมหาศาล สมองของเรามักจะถูกครอบงำด้วยความคิดมากมายที่ตีกันยุ่งเหยิง การเขียน journaling จึงเปรียบเสมือนเครื่องมือในการจัดระเบียบความคิด และพื้นที่ส่วนตัวที่คุณสามารถสำรวจความคิด ความรู้สึก และประสบการณ์ของตัวเองได้อย่างอิสระและปลอดภัยครับ มันไม่ใช่แค่การเขียนบันทึกประจำวันทั่วไปนะครับ แต่คือการสนทนากับตัวเองอย่างลึกซึ้งและมีสติ เพื่อที่จะทำความเข้าใจอารมณ์ของตัวเอง ทบทวนและเรียนรู้จากประสบการณ์ จัดระเบียบความคิดที่ยุ่งเหยิงให้กลายเป็นสิ่งที่ชัดเจนและมีโครงสร้าง วางแผนและตั้งเป้าหมายเพื่ออนาคตที่ดีขึ้น
และสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ เมื่อความคิดถูกจัดระเบียบก็จะเกิดพื้นที่สำหรับความคิดสร้างสรรค์ครับ การเขียน journaling เป็นทักษะที่เรียบง่าย แต่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ ห้าจุดหนึ่ง จิตวิทยาของการเขียนเพื่อบำบัด และการจัดระเบียบความรู้ ในทางจิตวิทยา การเขียน journaling มีประโยชน์ต่อสุขภาพจิต และการเรียนรู้ของเราอย่างมหาศาลครับ Therapeutic Benefits ประโยชน์ด้านบำบัด งานวิจัยพบว่าการเขียนเกี่ยวกับประสบการณ์ทางอารมณ์ที่รุนแรง สามารถช่วยลดความเครียด ลดอาการซึมเศร้าและความกังวลได้ มันคือการปลดปล่อยสิ่งที่อัดอั้นอยู่ในใจออกมาครับ Cognitive Benefits ประโยชน์ด้านการรู้คิด การเขียนช่วยจัดระเบียบความคิดที่ยุ่งเหยิง ให้เป็นโครงสร้างที่เป็นเหตุเป็นผล มันช่วยให้เรามองเห็นรูปแบบหรือ patterns ในพฤติกรรมและความคิดของเรา ช่วยในการเชื่อมโยงไอเดียต่างๆ เข้าด้วยกัน และช่วยในการตกผลึกความรู้ที่เราได้เรียนรู้มาครับ Journaling จึงไม่ใช่แค่การจดบันทึก แต่คือเครื่องมือในการบำบัดและพัฒนาสมองที่ทรงพลังครับ ห้าจุดสอง คู่มือปฏิบัติการ เริ่มต้น Journaling ในแบบของคุณ การเขียน Journaling ไม่มีกฎเกณฑ์ที่ตายตัวนะครับ คุณสามารถทำได้ในแบบที่คุณรู้สึกสบายใจที่สุด ลองใช้เคล็ดลับเหล่านี้เพื่อเริ่มต้นดูครับ หนึ่ง เลือกเครื่องมือที่คุณชอบ สมุดกับปากกาสำหรับคนที่ชอบความรู้สึกของการเขียนด้วยมือ หรือแอปพลิเคชัน Journaling เช่น Day One Journey หรือ Bear สำหรับการเขียนแบบดิจิทัล หรือโปรแกรม Word หรือ Google Docs สำหรับคนที่ถนัดพิมพ์ สิ่งสำคัญคือเลือกสิ่งที่ทำให้คุณอยากจะเขียนครับ สอง เริ่มต้นด้วยคำถามนำ หรือถามวีน่าว่าเราจะเริ่มเขียนอะไรดี ลองใช้คำถามเหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นดูครับ วันนี้มีอะไรเกิดขึ้นที่ทำให้ฉันรู้สึกดี หรือไม่สบายใจ ฉันได้เรียนรู้อะไรใหม่ในวันนี้ อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ฉันต้องทำในวันพรุ่งนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณเรื่องอะไรบ้างในวันนี้ อะไรคือความคิดที่วนเวียนอยู่ในหัวของฉันตอนนี้ สาม กำหนดเวลาและความสม่ำเสมอ ลองหาเวลาที่เหมาะสมสำหรับคุณ เช่น ตอนเช้าหลังตื่นนอน เพื่อตั้งเป้าหมายสำหรับวัน หรือตอนกลางคืนก่อนนอน เพื่อทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น การเขียนเพียง ห้าถึงสิบ นาทีทุกวันก็เพียงพอแล้วครับ สี่. เขียนอย่างอิสระและไม่ตัดสิน อย่ากังวลเรื่องไวยากรณ์ การสะกดคำ หรือความสวยงามของการเขียนครับ นี่คือพื้นที่ส่วนตัวของคุณ เขียนทุกสิ่งที่คิดออกมา โดยไม่ต้องกลัวว่าจะผิดหรือถูก เขียนเพื่อตัวเองครับ
และนั่นก็คือการเดินทางผ่าน ห้า ทักษะสำคัญ ที่จะเปลี่ยนคุณจากผู้ใช้งาน ให้กลายเป็นผู้สร้างที่ทรงพลังในโลกยุคดิจิตอลครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า podcast ในวันนี้ จะเป็นเหมือนเสียงกระซิบที่ช่วยจุดประกายให้คุณผู้ฟังได้มองเห็นศักยภาพ การเป็นผู้สร้างที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนะครับ ขอให้จำไว้เสมอว่าโลกไม่ได้ต้องการแค่ผู้บริโภคอีกต่อไปแล้ว แต่ต้องการผู้สร้างที่กล้าจะคิด กล้าจะทำกล้าจะเรียนรู้ และกล้าที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพื่ออนาคตที่ดีกว่าเดิมครับ และเครื่องมือทุกอย่างก็อยู่ตรงหน้าคุณแล้วครับ สำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะเริ่มต้น ผมมีคำแนะนำง่ายๆเพียงข้อเดียวครับ ในสัปดาห์นี้ อย่าเพิ่งพยายามจะฝึกฝนทั้ง ห้า ทักษะพร้อมกันนะครับ ขอแค่คุณลองเลือกมาเพียงหนึ่งทักษะที่คุณรู้สึกว่าจำเป็น หรือน่าสนใจสำหรับคุณมากที่สุดในตอนนี้ แล้วลองเลือกหนึ่งการกระทำเล็กๆ ที่เกี่ยวข้องกับทักษะนั้น มาลองฝึกฝนดูอย่างตั้งใจครับ อาจจะเป็นการลองใช้ ChatGPT ช่วยคุณเขียนอีเมล การหาคอร์สออนไลน์สั้นๆ ที่คุณสนใจ การอ่านหนังสือที่คุณเลือกเองวันละ สิบ นาที หรือการลองเขียน journaling เพียง ห้า นาทีในตอนเช้า การเริ่มต้นด้วยก้าวเล็กๆ ที่มีสตินี้ คือจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังที่สุด ในการเป็นผู้สร้างที่ยอดเยี่ยมครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง Whisper Podcast by Breeze มาจนจบนะครับ แล้วสำหรับคุณผู้ฟังล่ะครับ มีทักษะอะไรที่คุณกำลังพัฒนา เพื่อเป็นผู้สร้างอยู่บ้างครับ หรือมีเคล็ดลับการใช้เทคโนโลยีในเชิงสร้างสรรค์อย่างไร มาคอมเมนต์แบ่งปันเรื่องราวและเคล็ดลับของคุณกันได้นะครับ ความคิดเห็นของคุณคือแรงบันดาลใจ ให้เราสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ต่อไปครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ